ค่ะ
เอ่ออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าผมทำงานนั่งนานๆอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดปวดหลังขึ้นมาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
Chiropractic ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันโรคอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโรคพฤติกรรมอะค่ะเพราะว่าการที่เราทำงานอย่างสมมติว่านั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆใช่ไหมคะเราก็จะทำงานของเราจดจดใจจ่ออยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วมันทำให้โครงสร้างของกระดูกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราก็จะนั่งในท่าเดียวเราก็ทำในอย่างเดียวจะเห็นว่ากล้ามเนื้อสองข้างมันจะไม่เท่ากันแล้วก็เมื่อทำไปนานๆนานๆเข้ากระดูกสันหลังมันก็มีการคลาดเคลื่อนผิดตำแหน่งได้แล้วมันก็ทำให้บล็อกของระบบเส้นประสาทนะคะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยอย่างเงี้ยอาการตรงเนี้ยแหละผมควรจะมาปรึกษาทางคลินิกแล้ว
ค่ะก็ในเรื่องของการแพทย์ทางเลือกเราก็จะดูในเรื่องขององค์รวมนะคะในองค์รวมของเราเนี่ยเราควรจะหมั่นดูแลสุขภาพกระดูกสันหลังของเรา ประจำนะคะถ้าเกิดเราตรวจพบว่าเรามีปัญหาเรื่องการคลาดเคลื่อนของระบบประสาทคือบางทีเนี่ยอย่ารอให้ปวดหลังเสียก่อนเราควรที่จะดูแลก่อนนะคะแต่ว่าคนอายุน้อยๆเนี่ยบางทีก็มีความรู้สึกว่าเออปวดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรทนเอาแต่ถ้าเราดูแลจัดปรับกระดูกเนี่ยเราจะเป็นอย่างที่โครงสร้างเราเป็นนะคะ
อ่าใช่ อ่าก็แสดงว่าจริงๆแล้วก็ควรจะมารับคำปรึกษาก่อนแล้วจะได้รู้ว่าเราควรจะปรับหรือไม่ปรับอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแนวคิดแบบใหม่อะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องรอให้เจ็บป่วยซะก่อนถึงจะไปพบคุณหมอนะคะ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ยุคใหม่เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของธรรมชาติบำบัดมากขึ้น เราจะลดในเรื่องของการใช้ยาการผ่าตัด ดังนั้นเนี่ยการที่ดูแลในเรื่องของกระดูกสันหลังของเราแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดของเรา
ในแง่ของเอ่อการบำบัดทางด้าน Chiropractic เนี่ยนะครับมันจะใช้เวลานานสักแค่ไหนครับถึงว่าจะเห็นผล
ค่ะ อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละท่านน่ะนะคะ ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็อย่างสมมติคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมีอาการปวดหลังเนี่ยก็มารักษาก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนหรือหกเดือนนะคะ แต่ว่าในช่วงโดยปกติเนี่ยเดือนแรกๆเนี่ยอาการก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่บางทีทราบในเรื่องของไคโรแพรกติกในเรื่องของโครงสร้างก็จะนำบุตรหลานมานะคะ ซึ่งลูกของลูกของลูกของผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการอะไร แต่พอคุณหมอตรวจปุ๊บเนี่ยมันมีบางข้อโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ มันมีการคลาดเคลื่อน พอคลาดเคลื่อนปุ๊บเนี่ยทำให้คำสั่งของสมองเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ค่ะ ก็สามารถที่จัดปรับกระดูกได้เลย ไม่ต้องรอให้มีอาการปวดนะคะ
อืมก็แสดงว่า ต้องใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนในการบำบัดรักษานะครับโดยเฉลี่ยนะ
อย่างต่ำค่ะอย่างต่ำ
อย่างต่ำ
แต่ถ้าเกิดในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสามปี ถ้าเกิดเราตรวจพบว่ามีในเรื่องของกระดูกสันหลังคดนะคะ ถ้าเกิดว่าตรวจพบก่อนอายุสิบหกปีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าช่วงประมาณสิบเอ็ดปีเราก็จะเริ่มเห็นแล้วล่ะค่ะว่ากระดูกสันหลังของเรามีอะไรที่ผิดปกติบ้าง
สามเดือนที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าต้องมาทุกวันหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่อาการบางคนก็อาจจะมาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะสัปดาห์ละสามครั้งนะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ แล้วก็ต่อไปก็เป็นสัปดาห์ละสองครั้ง แล้วต่อไปก็เป็นสัปดาห์ละครั้ง
งั้นเดี๋ยวคุณหญิงลองอธิบายเกี่ยวเรื่องของการตรวจให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมครับว่าเอ๊ะพอมาถึงแล้วเราต้องตรวจอะไรยังไงแล้วก็เริ่มยังไงดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในในส่วนทีมของเราเนี่ยก็มีทั้งคุณหมอทางด้าน Chiropractic แล้วก็มีทีมของนักกายภาพบำบัด นักกายภาพบำบัดเราก็จะดูแลในเรื่องของกล้ามเนื้อในเรื่องของเส้นเอ็นนะคะ ส่วน Chiropractic ก็จะดูในเรื่องของฟังก์ชันกระดูกสันหลังนะคะ คุณหมอก็เวลาที่ที่ตรวจของเราเนี่ยเราก็จะตรวจไล่ตั้งแต่บริเวณคอมานะคะ คุณหมอก็จะใช้มือเนี่ยในการจับสัมผัสความที่ไม่สมดุลของกระดูกสันหลังหรือการคลาดเคลื่อน แต่เวลาที่คุณหมอสัมผัสเนี่ยผู้ป่วยหรือคนไข้เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันแตกต่างกันซ้ายกับขวา
อืม
นะคะ เดี๋ยวยังไงคุณหนึ่งต้องลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วคุณหมอก็จะตรวจไล่ลงมาในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วย
ได้ ได้ครับ
แล้วก็ดูในเรื่องของการตอบรับของระบบประสาทในจุดต่างๆ
อืม
ไล่ลงมาตั้งแต่กระดูกคอ กระดูกซี่โครง ดูซิว่าฟังก์ชันกระดูกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ลงมาถึงกระดูกหลังช่วงล่าง แล้วก็ก้นกบอะค่ะ
นะก็เป็นไงครับฟังดูแล้วนะครับหลายๆท่านคิดว่า ลักษณะผมเนี่ยนะครับคิดว่าหลายๆคนนะครับ คงต้องมาตรวจดูสักทีแล้วล่ะนะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรบ้างขนาดว่าเด็กๆนะครับซึ่งยังไม่มีอาการเลยมาตรวจบางคนก็ยังมีอาการเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราไปลองตรวจกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
What you do for a living and, and where the problems are.
ค่ะ ตอนนี้คุณหมอก็สอบถามเกี่ยวกับ
So
คนไข้อะนะคะ
first of all, I'm gonna check your low back.
ตัวคุณหนึ่งเนี่ยมักจะใช้คอมพิวเตอร์เยอะ
Okay.
คุณหมอก็เลยว่าจะขอดูในเรื่องของ
So put your feet apart.
หลังช่วงล่าง
Feet apart.
กางขาเล็กน้อยนะคะ
There you go.
คุณหมอจะดูในหลังช่วงล่างอะนะคะ
Support.
ในส่วนตรงนี้ดูที่ว่ากลไกการทำงานของหลังช่วงล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่คุณหนึ่งก็มีอาการเจ็บเล็กน้อย บริเวณข้างไหนคะ
Okay, now try to touch your toes.
ค่ะ ค่อยก้มลงค่อยๆก้มลงแตะปลายเท้าเท่าที่ทำได้นะคะ
Yep, Mike?
มีอาการเจ็บบริเวณหลังช่วงล่างไหมคะ
Okay, very good. Yep. Yep, what? ไม่เจ็บ Okay, very good, very good.
ไม่เจ็บนะคะ ตึงบริเวณขาเฉยๆนี้คุณหมอก็จะเช็ค
Okay, now I'm going to stress you sideways. So slide your hips to the left
ในเรื่องของหมอนรองกระดูกโดยการที่
and your shoulders to the right. And that's very good.
ผลัก เอวของเราไปทางด้านหนึ่งนะคะ
Yep.
ดูซิว่ามี อาการเจ็บป่วยของคนไข้บริเวณด้านไหนหรือเปล่า
And then come the other way.
นะคะ นี่ก็ จะมีอยู่ด้านหนึ่งที่จะมีอาการที่ไม่ที่แตก
Little bit over onto this side. That would generally indicate you has you have a disc problem.
ต่างกัน คุณหมอคิดว่าน่าจะมีอาการของหมอนรองกระดูกเข้ามาร่วมด้วยนะคะ
Okay, not absolutely, but there's a good chance you do.
ซึ่งก็มีโอกาสแต่นี้เป็นการตรวจเบื้องต้นว่าเป็นยังไงบ้าง
So, นั่ง นั่งครับ
เดี๋ยวนั่งก่อนนะคะ โอเคค่ะ
Now I'm going to check your neck.
คุณหมอก็จะเช็คบริเวณคอด้วยนะคะ เมื่อกี้เช็คหลังช่วงล่างแล้ว
So let's do range of motion. Look,
นี่ก็จะ เช็คดูโดยการที่หันหน้า
look to the left. That's pretty normal. And then to the right.
อันนี้ข้อนี้โอเคนะคะ
So okay, all
อันนี้ก็โอเคนะคะ
lean to the left,
นี่เวลาเอียงด้านข้าง
lean to the right. Okay, come on.
จะรู้สึกว่าคอจะติดติดนิด นึงอะนะคะ
Do you notice any difference side to side?
รู้สึกสังเกต
Feels the same, huh? Okay.
ซ้ายกับขวานะคะ
All the way down.
ก็ก้มหน้านะคะ นี่ก็จะดูซิว่าองศาของคอของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
All the way back.
แล้วก็เงยหน้านะคะ
Okay. Okay, now we're gonna come.
อันนี้คุณหมอก็ไล่เช็คตามคอจะรู้สึกใช่ไหมคะว่าบางจุดของเราที่จะไม่ไม่ปกติอาจจะมีอาการเจ็บนิดนึง
There. Okay here, huh? Okay.
uh, what is it?
Uh, C one, two.
กระดูกคอข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะที่คุณหมอดูว่ามัน คลาดเคลื่อน
C one on the other side.
แล้วก็กระดูกคอ
C two.
ค่ะแล้วก็มันมีกล้ามเนื้อที่มันล็อกอยู่บริเวณกระดูกคอข้อที่สองด้วยนะคะแล้วก็ดาวลงมาที่ประมาณข้อที่ห้ากับข้อที่หกของบริเวณคอด้วยนะ คะ
Not bad, but you're a young man. I want you to lie face down.
ค่ะ นอนคว่ำหน้านะคะคุณหมอจะตรวจค่ะนอนคว่ำหน้านะคะหน้าคว่ำลงไปเลยนะคะแขนปล่อยตามสบายนะคะทีนี้คุณหมอจะไล่บริเวณช่วงหลังนะคะ
Yeah, nice and action
นี่คุณหมอจะจัดท่าให้ให้เรียงตามตรงอะนะคะ นี่จะดูว่าเท้า
We look and see if you have equal legs, and you do.
ทั้งขาทั้งสองข้างเป็นยังไงบ้างอะนะคะนี่หมอก็จะมาไล่เช็คบริเวณ
Apply a little traction,
หลังช่วงล่างอะนะคะดูซิว่าในตัวข้อกระดูก
and then
เนี่ยเป็นยังไง
and we motion out the bone, out the joints.
บ้าง
Just look for stiffness.
จะดูว่ากระดูกสันหลังแต่ละข้อเป็นยังไงบ้างแล้วมีข้อไหนที่มันยึดขึงตึงอะนะคะ
Or, or bones out of position.
หรือว่าการคลาดเคลื่อนของกระดูกสันหลังอะนะคะนี่คุณหมอดูว่าจะมีปัญหาอยู่หลังช่วงล่างนิดนึงนะคะ
Sacrum L five.
ก็คือกระดูกคอข้อที่ห้าแล้วก็ก้นกบด้วยนะคะในตัวนี้นะคะ
And L four.
แล้วก็ลงมามันกินมาถึงข้อที่สี่ แอล สี่ ด้วยนะคะ
Okay. And the other thing I found here, okay, that's
แล้วก็มีช่วงซี่โครง อะนะคะ
T nine,
กระดูกซี่โครงข้อที่เก้า
T, T nine, eight, and seven.
เจ็ด แปด เก้า นะคะ
Okay, what's that here?
ค่ะข้อ เจ็ด แปดเก้า นี่ก็จะเกี่ยวในเรื่องของการย่อยอาหารด้วยนะ คะ
Okay, เสร็จแล้วครับ
ค่ะ you adjust บางจุดนะคะที่กระดูกสันหลังมันล็อกแล้วสามารถจะแก้ไขด้วยไคโรแพรกติกนะคะ
And we'll make you feel better and we'll make you perform better.
ก็คือจะทำให้เรารู้สึกเบาขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเพราะว่าเส้นประสาทที่มันถูกกดทับพอมันคลายออกมันจะรู้สึกดีขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณหมอจะเริ่มปรับเลยขออนุญาตนะคะโอเค <laughs> ให้กำลังใจ